ทักแชทแล้วค่ะ
ครับมาบอกวิธีการเปิดเครื่องบินครับนี่เดี๋ยวเราก็เตรียมถ่านไว้นะครับ ถ่านนาฬิกาน้อยนะครับ เอ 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 สาม เอ นะครับ ใส่ไปที่ด้านหลังครับแกะ ใส่ ใช้แค่สามก้อนนะครับ แล้วปิดฝา เปิดปิดรีโมทอยู่ตรงนี้นะครับ นี่สวิตช์เปิดปิดไฟที่ตัวหลังเครื่องบินนะครับ นี่เราก็แบตใส่แบตเครื่องบินใส่ไปนะครับ ชาร์จแบตแล้วชาร์จแบตแล้วนะครับ ใส่ไปตรงนี้นะครับ นี่จะมีปลั๊กมาให้แล้วเราก็เสียบเข้าไปนะครับ เขาก็จะมีเงี้ยงเสียบนะครับ
จ้า คะ ใช่ค่ะใช่ใช่
แล้วก็ เอาแบตใส่เข้าไปด้านในนะครับ
อ๋อ เดี๋ยว
เวลานั้นก็เปิดเปิดเครื่องบินเปิดปุ๊บ
เดี๋ยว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 โทรไปได้ไหมคะพี่
ไฟก็จะนั่นครับ แล้วก็วางเครื่องบินไว้เฉย
มันต้องแบบหาหน่อยหน่อยขอจ้ะ
แล้วก็เปิดรีโมทนะครับ
จ้าจ้ะ
อ่า เสียงเครื่องบินก็จะตีดแล้วก็จับสัญญาณไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวโทรไปนะพี่แป๊บเดียวนะ
นี่เครื่องบินก็จะติดละ ง่ายๆนะครับ เปิด หางก็จะใส่ตรงนี้นะครับ หางก็มีให้เราก็มาเสียบ ชุดล้อมีใส่ให้นะครับ ชุดล้อใส่เนี่ย นี่เสียบหางก่อนนะครับ จะมีเงี้ยงใส่เข้าไปนะครับดันกดลงไปแล้วก็ดึงเดินหน้านะครับ เสร็จล็อกอยู่ ชุดล้อก็ ในนี้ก็จะมีใบพัดแถมให้สองใบนะครับ แล้วก็มีตัวงัดใบพัด มีชุดล้อให้ ใบพัดหนึ่งคู่นะครับ ใส่แดง แดงฟ้าใส่ตามสีนะครับ แดงฝั่งนี้ น้ำเงินฝั่งนี้นะครับ แดงฟ้า ชุดล้อนี่ก็ใส่นะครับ ใส่ด้านหน้า แย่เข้าไปในรูนะครับ แล้วกด กดลงไปตรงนี้ครับ ชุดล้อด้านหลัง แย่ด้านนี้ครับ แล้วก็ กดลงไปอยู่ตรงนี้นะครับ ชุดล้อเสร็จแล้ว นี่เครื่องบินเตรียมพร้อมบินเลยนะครับ เครื่องบินเวลาจะบินนะครับ รีโมทฝั่งนี้คือเลี้ยวนะครับ กดฝั่งไหนก็เลี้ยวเลี้ยวฝั่งมอเตอร์ข้างนั้นก็จะแรงกว่านะครับ ซ้ายขวา แล้วถ้าดันเดินหน้า เครื่องบินก็จะ ใบพัดก็จะหมุนพร้อมกัน แรงดันพร้อมกัน ถ้าเราเลี้ยวซ้ายข้างนี้จะแรงกว่าข้างนี้นะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวาข้างนี้ก็จะแรงกว่า เออข้างนี้แรงกว่าข้างเลี้ยวขวาข้างนี้แรงกว่า เลี้ยวซ้ายข้างนี้แรงกว่า ซ้ายขวา แต่ถ้าดันเดินหน้าพร้อมกันมันก็จะดันเท่ากันนะครับ เครื่องบินก็จะเชิดหัวขึ้น อยากเลี้ยวข้างไหนก็เลี้ยว โอเคครับ
คุยกับคน